แป้งเหนียวนุ่มนี่ยายข้างบ้านเผลอยี่ไปอันหนึ่งไูไบกูเขอตายวันนี้ต้ไปงานศพเนี่ยแต่ยุดดำมาเนี่ยแป้งเหนียวมากนุ่มด้วยปัญหาเกิดอีกแระดับชาติเลยแพ็กเกจิ้งทำอย่างมาตรฐานรัดแน่นไม่มีเคลื่อนเลยขนมปังอะยังไงก็ไม่ล่นนี่นึ่งก็เด้รีบคุยไม่มีลน ตอนจริงเลยผมพูดถึงตลอดผมซื้อตลอดหาเด็กกองใช่ไหมไม่ไม่จะได้แด็กยังไงแป้งหัวแล้วเหนียวนุ่มข้นุ่ี่ก๋วเตี๋ยวเหนียวุ่มชาดีจี่ยันชาดมากแล้สชานมซะด้วยผสมส้มมั้งส้มหรือสายส้มผสมส้มกินให้ดูคำเดียวแต่อทีเดียวทิ้งยอมยอม ดูนะครับผมเมื่อกี้มันชิ้นยาวเลยอะโอ้ใส่นีโฟก์ออกมาเลยนะครับเทียบเหมือนพาคินเลยวะพาคินอะนึกถึงเนี่ยเกลี้ยงนถ้วชัดๆนี่มันมะนาวชัดๆถ้า,ะถาะละลายในปากเหมือนไม่ได้เคี้ยว เป็นลูกไุ้ไปกระถุนไหนยอกเลยอย่อยลอยอย